กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้วุฒิบ้านเนินจะพาไปไหนนะฮะพาไปชมตลาด เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เหมืองหนุ่มเหมืองเมืองหนองบัว นะครับ ไปเสียวุฒิเดินเร็วอย่างเลย เสียวุฒิรอด้วย <laughs> เมื่อย ยางซับเอาซับเอาไว้ล่ะ หวัดดีท่านผู้ชมเนี่ย เห็นว่ากระไดเสียวุฒิบ้านเนินน่ะ <laughs> เห็นว่าดังแล้วยิ่งนี่หว่าเนี่ย <laughs> วันนี้เสียวุฒิจะมาพาเดิน ตลาดนัดนะครับ เป็นตลาดที่ซื้อของ ดูบรรยากาศนะครับ พี่วุฒิบ้านเนินพาเดิน โอ้โหจำเอาจำเอา
저희가 시작한 지는 얼마 안 됐는데요. 그래도 꾸준하게 계속 함께 수업을 하고 훈련을 했기 때문에
ร้านตัดผมที่เกาหลีเขาจะสระผมให้ด้วยนะครับ เวลาสระผมเสร็จ ดู วุฒิบ้านเนินเรากำลังสระผมสบายใจเลย
ว่าบนกูไม่เด็กหัวลังว่ะ
ตอนนี้พี่วุฒิก็เปลี่ยนหลังคาหัวมาใหม่แล้วนะครับ หลังคาหัวมาใหม่แล้ว <laughs> คนดังอย่างนี้แหละครับ คนดัง อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียน โรงเรียนเขานะครับ โรงเรียนเขา <laughs> นี่ก็กำลังเดินมานะครับ
มาหนา หนาฮอดหนานี่แต่ว่ามื้อนี้เสียใส่กางเกงขายาวเนาะ
อืม
แต่เป็นอัน นั่น
เสียงเขากล้องไหม เอาละครับ นี่มาชม ในเมืองวันนี้จะไปตลาดกัน เป็นร้านจักรยานนะครับตรงนี้ ร้านเวียดนามเด้อ ไหนเป็นภาษาเวียดนามไหม มันมาเข้าใจกลางตลาดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านพวกโน้ตบุ๊ก เสื้อผ้า
ตำรวจเห็นปะ
เฮ้ย
อันนี้รถตำรวจ
เอาเรื่องของเขาเนี่ย
บ่ได้ย้านเลย มีสายก็ติดมืออยู่
นี่เหมือง หนุ่มเหมือง เมืองหนองบัว กะ อันนี้เป็นขนม ไม่เขาขายข้างทางนะครับ ไม่รู้อะไร เหมือนขนมปังนะครับ เดี๋ยวแวะกลับมาจะแวะกินอยู่
ถ้าว่าครับ ข้าวขาผู้ร้านนี่ว่า ตอนนี้กับเต้าไทยกันยังมันจะซื้อของอย่างเนี้ยเลยเนี่ย ก็ได้ซื้อเนี่ยกูว่าอยู่
รองเท้ารองเท้า รองเท้ากับเสื้อ นี่หิมะก็ตกแล้ว
ไปร้านมือสองเนี่ย
เสื้อหนาฮ้อนก็
เสื้อหนาหนาวดิล่ะ หยุดบ่ได้ มันเซาบ่ได้ดอก ถ่ายไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาแนวกินนะ แนวกินกับรองเท้าอะนะ
ฮะ
ห้าวผาเอาอยู่บ่
เอาแต่กูแล้ว
ห้าวผา
เอามือรุ่นกันที่มาหรือไม่ขายอยู่
เออ เอามือรุ่นละ มันคืออะไร
กันจะคุณมีเสืออยู่ข้างใน
เออ เออ
เอาแต่แนวกินกับรองเท้าเฮาน่ะ กับเสื้อน่ะ เท่านั้นพอแล้ว
เป็ดแต่ย่างจะเอาเป็ดมาตอนนี้
เอาเป็ดเด้อ ลาบเป็ดบ่
มึงอะเนาะ
เออ แต่เฮาเนี่ยสิจัดให้
แล้วก็ย่างเดี๋ยวไปเอาเป็ดเราก็ย่างนั่นแหละ
นี่ครับ เจอเซเว่นร้านแรกนะครับ ในเกาหลีไม่ค่อยมีเซเว่นนะ นานๆ จะมี จะเห็นสักทีนะครับ ในเกาหลีมีแค่มินิมาร์ท ไกลเหมือนกันนะ ถึงกันแล้วนะครับ ตลาดสด เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน ดูเสื้อผ้า เอายังไม่กินนะ
ยกเอากระต้าเดี๋ยวเลี้ยงไปใช่ค่ะ
เอาเป็ดเอาเป็ดเอาเป็ดเป็ดไปลาบเฮา
ง่ายไปหาโอเค
เป็ดไปลาบ โอ้โหหมูชาบู คือโคตรสุด ดูวันนี้เสี่ยวุฒิจะทำเมนูอะไรนะครับ นี่
เยอะดักยังไง
ลาบเป็ดนะครับ พี่วุฒิเขาบอกว่าจะจัดลาบเป็ดเมนูลาบเป็ดนี่ครับพ่อครัวของเรา หนุ่มเหมืองเมืองหนองบัวนะครับพ่อครัว
โอ้โหมีการอ่านความแล้ว จากแรงไปกัน ปีกเนี่ยแล้วนี่พี่ ใจใหญ่ ใจใหญ่
ไก่ใหญ่อย่างเป็ดใหญ่เอ้ย <laughs> ว่าเรียกกินเป็ดเทพคือยังบ้านเท่าหรอกวะ
แม่นหมดแล้วครับ
เอาละเขาได้แล้วครับอันนี้ก็จะเหมือนบ้านเรานะครับ หมูสไลด์นะครับเขาจะหั่นเป็นกลมๆไว้ นี่ก็เป็นโซน เฮ้ยบุ๊ดอันนี้อย่างวะเนี่ย เครื่องใน ใส่ตันเด้อ โอ้โห ดูเนื้อสไลด์เขา โอ้โห เห็นแล้วอยากเลย22,000ตกอยู่ประมาณ500กว่าบาท นี่ก็จะเป็นปูทะเล ตัวนี้ปูทะเลนะครับ เหมือนกันกับบ้านเราทุกอย่างเลยครับ อันนี้ก็2,000ก็ตก60 บาท 50กว่าบาท60ขนมห่อหนึ่งนะครับ เอา ไอ้ถุงเท้านี้เราครบแล้ว
ไม่เอาวันไม่เอา
ถุงเท้า ห้าคู่ตก 9,000 10,000 วอน 10,000 วอนก็ 300 300ตกคู่ละ 50 บาท 60 บาทนะครับ ถุงเท้าตกคู่ละ 60 บาทนะครับ ดูเสื้อกัน 30,000 กว่า 30,000ก็ตกประพันกว่าบาท เสื้อตัวหนึ่ง ราคาก็ไม่คิดตังค์แล้วนะ ได้เป็ดมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ 6,900ก็ตีไป 7,000 วอนนะครับ 7,000 วอนก็ตกอยู่ที่ 150 บาท เป็ดตัวละ 2 โลนะครับ 150 บาท ถูกมาก อันนี้พี่วุฒิจะพาไปไหนต่อเนี่ย ไปไหนต่อ ฮะ
ไปตลาด
ตลาด โอเค ถือของ <laughs> โอ้โห ไม่สนใจตากล้องเนี่ยดู ใช้เราถือของ <laughs> ดูอาหารข้างทางเขานะครับก็จะมีจอดข้างทางเหมือนกัน ครับเป็นรถเข็นข้างทางเหมือนกัน แต่ของเขาจะเป็นรถไอ้กระเป๋านะครับ ถือของ <laughs> โอ้โห ไม่สนใจตากล้องเนี่ยดู ใช้เราถือของ <laughs> อันนี้ก็เป็นตลาดสดเหมือนบ้านเรานะครับ ดู ไอ้ผมเหมือนบ้านเราแหละครับ เหมืองเมืองหนองบัว เดี๋ยวมาถึง ตรงนี้เขาเอิ้นยังไง หมัด อันนี้เอาไว้เลย
เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้
ดูมันใช้แบกมา โอ้โห
บอกมาครับเบิ่งไปซื้อไป
อันนี้มาอีกมินิมาร์ทหนึ่งนะครับ เหนื่อยแล้ว อันนี้เป็นผักพวกผัก อันนี้แล้วเป็นจิปาถะ ทุกอย่างมันทุกอย่าง 20บ้านเราอะครับ เออนี่ก็ได้
เอี่ยง
เอามันคือเป็นหู
แม่นสั่นวะ
เออ
ยังเลยไปเลยสูงกระหาง
นี่วะ นี่เอานี่ก็ได้เนี่ยเอามาได้ เอาเป็นเนี่ยกล้องเก็บเนี่ย ได้คือกัน
ต้องเก็บอะไร
นี่แหละใส่เสื้อผ้า เบียร์ที่นี่เขาขาย24 ชั่วโมงนะครับไม่มีเวลาปิดขาย ขายได้หมดเลย มาม่า หมูสไลด์
หางหมู
เป็นหมูหมักทั้งหมดนะครับสำหรับปิ้งย่างชาบู โอ้โหโครงครับ นี่หมูสไลด์ 19,000 วอน
พันอัน
ตก500 กว่าบาท อู้หอยไหม 4,000 กว่าวอนไปตามกินได้ไหม ตก120 บาท 4,000 วอน มา เอาสรุปแล้วเขาก็ไม่เอาอะไรครับเดินมาตั้งไกลเขาบอกว่ากลับไปซื้อเกือบ หัวหน้าวุฒิไป
มาหากระต้าผาด้วยเลย
โอ้โหผักน่ากิน
ตาผากันคุณพ่อแม่
สรุปแล้วก็ไม่เอาอะไรครับ
เนี่ยพี่ข้าวอยากได้บ้าง
นี่ถุงเท้า300เท่าไหร่กัน
จะเป็นเงินให้ไง
ว่าเบิ่งร้านไทยครับ
ไอ้ร้านเก็บกันเลยพันเลยเก็บกัน
โอเค มา กลับไปดูร้านไทย มัน แล้วก็ไม่ได้มีสาระนะครับมาที่นี่มาดูแล้วก็กลับ เสียวุฒิ
아, 예, 잠깐만, 잠깐만 갈게. 왜?
ใช่หมด
ก็มาเดินชมตลาดเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านผลไม้ อยู่แยกพอดีเลย อันนี้เป็น ก็เหมือนร้านบ้านเรานะครับ เหมือนตลาดสดบ้านเรา
แต่ตาแต่ปาก
นี่น่าจะมีอยู่นะที่ร้านเนี่ย มันเป็นพลาสติกไหม หอม เหมือนตลาดสดบ้านเรานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นผลไม้ เหมือนกันครับ นี่จะเป็นพวกปลา นี่ก็จะเป็นบขสบ้านเขานะครับบขสบ้านเขาจะเป็นแบบนี้ ท่ารถนะครับ นี่ท่ารถบ้านเขา ย้อนแสงนิดนึง เป็นล้าก็วันนี้มาดูเกือบนะครับ ที่สุดท้ายละ เหนื่อยมาก โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ รองเท้าคู่หนึ่งก็ประมาณ 40,000 วอน นะครับ
นี่คือ
ครับ โอ้ไม่ไหวจะเหนื่อย นี่ก็จะโบกแท็กซี่กลับแล้วนะครับ เหนื่อยมาก เดินจนหอบ นั่งก่อนแล้วครับ นี่ก็
โอเค
ระหว่างนี้ก็รอแท็กซี่นะครับมา
เอ้ยเชื่อมั้ย Yeah.
อาจารย์วุฒิ กำลังติดต่อหาแท็กซี่อยู่
พูดออกมาเลย
มอไซค์ ยามาฮ่า88ตัวจริงในตำนานนะครับ ยังเหลืออยู่เกาหลี <laughs> นี่ก็ระหว่างรอแท็กซี่นะครับ รอแท็กซี่อยู่นะครับตอนนี้ เหนื่อยจริงเหนื่อยจัง โดนบัสแท็กซี่มา
แค่นี้หลาน
โอ้อันนี้ก็เป็นคนไทยนะครับ ซื้ออย่างพี่
หาไทยมันเด่นมาห้าง
พี่ <laughs> ไทยเดียวบ่ ไทยที่โอเวอร์ซินเนี่ย ซื้อยัง
จังหวะนี่ละเอาไปเบิ่งก่อน
<laughs>
ได้เนี่ยเบียร์ละ
โอ้นี่คอยหาซื้อเนื้อไปก้อยอยู่นี่
ไปเจอกันที่ร้านไทยก็แบบ
เนี่ย
โรงงานใกล้ๆกัน
ที่มารับแล้วนะครับ เตรียมตัวขึ้นรถ ไป เป็นได้ ก็เตรียมกลับบริษัทนะครับ เดี๋ยวถึงบริษัทอัปเดตให้ดูครับว่าซื้ออะไรบ้าง สรุปแล้ววันนี้ก็ได้ข้าวนะครับ 20,000 วอน ข้าว 20,000 วอนรองเท้า 40,000 วอนเป็น 60,000 วอน แล้วก็เป็ด ไหนเป็ดเขาอยู่เลย แล้วก็เป็ด หนึ่งตัวนะครับ 6,500 วอน ก็เป็นพวกผักก็ตกอยู่ประมาณ 70,000 วอนนะครับ วันนี้ก็ตก1,000 กว่าบาทนะครับ ตกเย็นมาก็อย่างนี้นะครับ เหมือนเดิม ขวด70 บาทนะครับ ขวดใหญ่เท่าช้าง โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตใหม่นะครับ ใช้จ่ายก็จะลงขันกันอย่างเงี้ยครับ คนละ50,000 วอน หมดแล้วค่อยมาลงกันใหม่สามคน นี่พ่อครัว อันนั้นคนวางแผนนะครับ ว่าอาหารจะกินอะไรนะครับ นี่พ่อครัวผม แล้วก็เอาเงินมาลงกันตรงนี้ เราจะกินรวมกันนะครับ พวกเบียร์นี่ก็ซื้อรวมกัน
เนี่ย อันไหน
นะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตใหม่นะครับ เอาหนุ่มเหมืองหนองบัว ลาแฟนเพจหน่อยเร็ว
บางหลาย
<laughs> เอาแค่นี้แหละครับ น้องมันไม่ค่อยเต็มแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับ วันนี้ลาไปแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ